ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่บุรีรัมย์
ตอนกลางคืนประมาณ
เป็นเรื่องความทุกข์ของคุณณัฐิชาทิพยพานิชเจ้าของอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์
ตีหนึ่งตีสองประจำ
ร้านและบ้านอยู่ข้างถนนสี่เลนหมายเลขสองสองหก ลำปลายมาศบุรีรัมย์ บอกว่าดึกๆตอนตีหนึ่งตีสอง สุนัขละแวกบ้านจะเห่าและหอนกันไม่หยุด เป็นแบบนี้มาเป็นเดือนแล้ว ตอนแรกคิดว่าหมาเห็นผีแต่พอดูจากกล้องวงจรปิดเจอภาพนี้ครับมีทุกคืน เด็กสามคนวิ่งบนสันปูนแบ่งแนวรั้วถนนที่เรียกแบริเออร์นะครับ วิ่งทำอะไรก็ไม่รู้ตอนตีหนึ่งตีสอง บางทีก็นั่งบนแบริเออร์ ซึ่งกว้างแค่สิบนิ้ว รถยนต์ก็แล่นผ่านไปมาด้วยความเร็ว ถ้าพลัดตกลงมา โดนรถชนตายแน่ ฟังเสียงของเธอครับ
แล้วก็กลัวจะเป็นอันตรายกับตัวเด็กเองด้วยเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่รถวิ่งเร็วมากถ้าเกิดว่าพลาดแบบล้มลงมาตกลงมาตอนที่รถวิ่งแล้วรถวิ่งมาพอดีเนี่ยมันน่าจะเกิดเหตุที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ
เป็นแบบนี้ทุกคืนทุกคืนก็ทนไม่ไหว จึงไปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้าน
แล้วนะคะพอดีผู้ใหญ่
คุณจินตนาประเสริฐผู้ใหญ่บ้าน ตามตัวจนพบ เป็นเด็กชายสามคนอายุสิบสองปีคนหนึ่งสิบสามปีคนหนึ่ง สิบห้าปีคนหนึ่ง ได้ความว่าที่บ้านไม่มี ไวไฟ พ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัดจึงออกมาหาสัญญาณ ไวไฟ จากร้านค้าริมถนนเพื่อดูหนังซีรีส์ พอเจอสัญญาณก็นั่งปักหลักดูบนแบริเออร์ ผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกมาอบรม ฟังเสียงการสั่งสอนครับ
ตักเตือนค่ะตักเตือนเพื่อไม่ให้ไปทำแบบนี้อีกเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายทั้งต่อตนเองและจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนพวกผู้คนที่สัญจรไปมาค่ะขับรถนะคะทำให้ตกใจได้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
สุดท้ายก็กำชับว่าอย่าทำอีก อันตรายมาก พ่อแม่มัวแต่ทำงานนะครับไม่มีเวลาดูแลลูก นอกลู่ต่อมาครับไปดูการตรวจเข้มทุเรียนที่จังหวัดตราดเพื่อความเชื่อถือของตลาดโลก มาที่โรงรับซื้อทุเรียนขายต่างประเทศ ที่ตำบลทุ่งนนทรีอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด คุณกันชัยเทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดสหกรณ์จังหวัด เกษตรจังหวัดและนายอำเภอเขาสมิง ออกตรวจคุณภาพทุเรียนที่เตรียมส่งลูกค้าต่างประเทศว่ามีคุณภาพดีสมบูรณ์ไม่ใช่ทุเรียนอ่อน ตามโครงการทุเรียนตราดผงาดสู่สากล วิธีการตรวจทำโดยการสุ่มหยิบทุเรียนในตะกร้ามาผ่า แล้วซอยเนื้อทุเรียนเป็นชิ้นเล็กๆจากนั้นนำเข้าตู้อบ วัดเปอร์เซ็นต์ของแป้งที่กำหนดตามมาตรฐานของทุเรียนส่งออก ต้องมีแป้งไม่น้อยกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าลงนี้มีแป้ง สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคุณภาพดีเป็นทุเรียนแก่แน่นอน การส่งทุเรียนอ่อนไปขาย เป็นการทำลายความเชื่อมั่นเชื่อใจของลูกค้าต่างประเทศ ระยะยาวจะเกิดผลร้ายกับเจ้าของสวนทุเรียนชาวไทย หลังจากเสร็จภารกิจตรวจคุณภาพทุเรียนไทย เจ้าของโรงนำทุเรียนพันธุ์ต่างๆมาให้ชิม รวมทั้งทุเรียนพันธุ์ก้านยาวด้วย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชิมก้านยาวแล้วรู้สึกอย่างไร ไปฟังเสียงครับ
กัดลงไปนะครับ มีความข้นเหมือนนมข้นเลยครับ หวานมัน
ละเอียดนุ่ม
นุ่ม
ท่านอื่นๆก็เห็นตรงกัน
smooth ลิ้นฮะ smooth ลิ้น ทุเรียนตราด พังงาดสู่สากล นะ
ต้องรักษาคุณภาพให้ดีครับเดี๋ยวนี้ประเทศเพื่อนบ้านปลูกทุเรียนแข่งกับเราแล้ว นอกลู่ต่อมาไปลำปาง ไปที่โรงพยาบาลจังหวัดลำปางครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง คุณจำลักษ์กันเพชรเป็นประธานเปิดการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า รับอาสาฉีดเป็นคนแรกเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าปลอดภัยแน่กระบวนการก่อนการฉีดวัคซีนต้องมีการวัดความดันก่อนถ้าความดันสูงมาก ก็ต้องนั่งรอจนกว่าจะลด ปรากฏว่าท่านรองผู้ว่าวัดกี่ครั้งกี่ครั้งความดันสูงครับเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบทุกครั้งสุดท้ายต้องขอตัวเข้าห้องน้ำ ทำใจให้เย็นลงลดความตื่นเต้นกลับมาวัดครั้งที่สิบลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบนิดๆท่านรองผู้ว่าบอกคุณพี่พยาบาลว่าฉีดได้แล้วถอดเสื้อแขนยาวให้ฉีดต้นแขนมีคนแอบซุบซิบเบาๆว่าแขวนพระตั้งห้าองค์ไม่น่ากลัวจนความดันขึ้นเลย ดูครับพอพยาบาลปักเข็มเดินยาท่านผู้ว่าไม่มีอาการกลัวเลย แต่หลังจากทุกอย่างจบแล้วฟังเสียงท่านผู้ว่าครับพูดว่าอย่างไร
เกือบสิบ ลดลงทีละนิดละนิดละนิดตื่นเต้นมาก ข่าวเขาบอกว่ามันมีผลข้างเคียงเยอะ ในฐานะเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องมีความกล้า แต่ปากกล้าขาสั่นอยู่วันนี้แต่ปากกล้าขาสั่นอยู่แต่ปากกล้าขาสั่นอยู่ แต่ปากกล้าขาสั่นอยู่วันนี้
คงฟังมาเยอะครับว่าผลข้างเคียงของวัคซีนนั้นจะเป็นโน่นเป็นนี่ก็เลยกลัว นอกลู่สุดท้ายไปสุพรรณบุรีครับดูกลเม็ดชวนเด็กเข้าวัด ไปที่วัดสังกัจจายเถรอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี วัดนี้มีญาติโยมมาทำบุญเยอะมากเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เลือกทำบุญหลายอย่าง เช่นพระสังกัจจายที่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์เรื่องโชคลาภ นี่เป็นองค์ใหญ่องค์ประธานนะครับ หน้าตักกว้างเก้าเมตรสูงสิบเมตร ยังมีขนาดรองลงมาอีกแปดองค์ เรียกว่าพระสังกัจจายสีประจำวันเกิด ใครเกิดวันไหน ก็ทำบุญกับพระสังกัจจายสีนั้น หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันเจ็ดสีแต่ทำไมจึงมีพระสังกัจจายแปดองค์แปดสี ได้รับคำตอบจากท่านเจ้าวาดว่า องค์ที่แปดสีที่แปดมีให้คนจำวันเกิดไม่ได้ พระแก้วเก้ามงคลซึ่งเป็นพระแก้วประจำวันเกิด ก็เลือกทำบุญตามสีวันเกิดอีกเหมือนกัน ส่วนตรงนี้เป็นพระสังกัจจายปางปริศนาธรรมสามปาง ปิดหูปิดตาปิดปาก หมายความว่าอะไร ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ฟังเรื่องที่ไม่ดี ไม่ดูในเรื่องที่ไม่ควรดู ไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ไอ้ไข่ก็มีครับที่วัดนี้ สวมหน้ากากอนามัยซะด้วย ส่วนด้านนอกศาลา มีฮัลค์จอมพลังยืนรอให้เด็กๆถ่ายรูป ดูครับ ฮัลค์สวมหน้ากากอนามัย มือถือเจล แขวนพระเครื่องอีกต่างหาก ถามเจ้าอาวาสว่าทำไมในวัดต้องมีฮัลค์ ได้รับคำตอบว่าเพื่อจูงใจให้เด็กๆตามพ่อแม่เข้าวัด
ทางวัดก็เลยทำแมสให้ใส่ แล้วก็มีเจล แล้วก็มีพระสมเด็จห้อยให้นะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โควิดนั้นเข้ามาติดตัวเรา
เป็นวัดที่มีจุดให้ทำบุญมากมาย เรียกว่าเป็น one stop service จริงๆครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ข่าวนอกลู่